สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับห้องเรียนครูกุ๋ยนะคะ คลิปนี้ครูกุ๋ยจะมาสอนคำศัพท์แม่กอกา เด็กๆจ๋า เด็กๆรู้ไหมคะว่า แม่กอกานั้นคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แม่กอกา คือ พยัญชนะประสมด้วยสระ และไม่มีตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำในแม่กอกา กา กา มาจาก กอไก่ ประสม สระอา อ่านว่า กอ อา กา ขอ ขอ มาจาก ขอไข่ ประสม สระอ อ่านว่า ขอ อ ขอ ตี ตี มาจาก ตอเต่า ประสม สระอี อ่านว่า ตอ อี ตี โค โค มาจาก คอควาย ประสม สระโอ อ่านว่า คอ โอ โค เดา เดา มาจาก ดอเด็ก ประสม สระเอา อ่านว่า ดอ เอา เดา มือ มือ มาจาก มอม้า ประสม สระอือ อ่านว่า มอ อือ มือ
เสร็จแล้วเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ กอ อากา ขอ อ ขอ ตอ อี ตี คอ โอ โค ดอเอาเดา มออือมือ เด็กๆลองฝึกอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกรอบนะคะ กอากา ขออขอ ตออีตี คอโอโค ดอเอาเดา มออือมือ
ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่กอกา ทำนา อีกา มือถือ เตาไฟ เวลา นาที มะลิ ทะเล สีซอ
การบ้านนะคะ ให้เด็กๆเขียนบันทึกคำศัพท์แม่กอกาจากบทเรียนลงในสมุดของตนเองนะคะ จากนั้นเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำแล้วถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านคำศัพท์แม่กอกา ส่งมาที่ไลน์ของครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ